ใส่ประมาณนี้ เห็นไหม มีคำถามจากโพสต์นี้นะคะ หลายคนแบบว่า ชาเลือดมังกรนะคะ มันหายากมากเลยนะ เลือดมังกรน่ะ แล้วก็มีด้วยหรอนะคะ ชาสีแดงน่ะ มีด้วยหรอ ใช่หรือเปล่า ชาเนี่ยน่าจะเป็นสีแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หลายคนคิดว่านะคะ น่าจะเป็น AI หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าสมัยเนี้ย AI กับความจริงอ่ะแยกแยะไม่ออกนะคะ ก็เลยหลายๆ คนอาจจะเข้าใจผิดหรือว่าคิดไม่ถึงว่ามีแบบนี้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ จะบอกว่ามีนะคะ ชาเลือดมังกรก็คือจะเป็นแบบต้นหญ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ลุงก็ไม่ค่อยรู้หรอก แล้วก็เขาก็จะมากระบวนการทำแบบว่าชาเหมือนกับชาคล้ายๆ เลยนะคะ ก็คือไม่ต่างอะไรมาก ก็มาแปรรูปเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูสดๆ เลยว่ามันใช่ไหมนะคะ <laughs> หลายคนถามว่า เฮ้ย ชาสีแดงมีด้วยเหรอ เพิ่งเคยเห็นนะคะ นี่ใส่ประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะ แต่มันก็เยอะอยู่นะ ประมาณนี้ นิดนึง จะให้สีมันออกเยอะๆ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะล้างอีกสักรอบนึงนะคะ เนี่ยเห็นไหม แค่นี้ก็ออกแล้วนะ ล้างแล้วนิดนึง แล้วก็ เห็นไหม ทุกคน นี่คือไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่ใช่ตัดต่ออะไรใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ นี่ มีจริงๆ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือเพิ่งอันนี้ ถ้ามันปล่อยไว้สักแป๊บนึงก็คือจะเป็นแบบแดงแบบแดงเลือดสดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ แต่ว่ามันไม่ใช่เหมือนกับชาที่เรากินทั่วไปนะคะ ชาที่เรากินทั่วไปเนี่ยจะมีรสชาติแบบขมๆ นิดนึง ฝาดๆ นิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่อันนี้คือไม่มีเปรี้ยว ไม่มีขม ไม่มีหวาน ไม่มีฝาด ไม่มีไม่อร่อยเลย <laughs> ไม่ใช่ เหมือนน้ำ ไม่มีเปรี้ยว ไม่มีขม ไม่มีฝาด ไม่มีหวาน แต่ได้กลิ่นสมุนไพรเต็มๆ นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มีบางคนอยากได้นะคะ ต้องไปเอาที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะบอกว่าอันเนี้ยได้มาจากญาติพี่น้องอีกทีนึง เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย อันนี้ก็ได้มานานแล้วแหละ แต่ก่อนเนี่ยญาติพี่น้องทำขายนะคะ ก็คือขายกาแฟกับชาเนี่ยแหละ ก็ทางบ้านเขาก็คือมีกาแฟนะคะ ทำเองคั่วเองขายเองอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยยังมีขายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไปบ้านญาติพี่น้องก็ไม่ค่อยเห็น ไม่เห็นชาตัวนี้นะคะ มีแต่กาแฟเต็มบ้านหมดเลย ก็เลยไม่ได้ถามถึงนะคะ น่าจะไม่ขายแล้วมั้งนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะทำกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เนาะ ถ้าใครอยากได้อะไรประมาณนี้ก็ไปหานะคะ ว่าชาเลือดมังกรอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะบอกว่าลุงไม่ได้ขายนะคะ แค่มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าชาแบบนี้ก็มีจริงๆ นะ ไม่ใช่เอฟเฟกต์ ไม่ใช่ตัดต่อ ไม่ใช่ AI อะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่หลายคนถาม <laughs> หลายคนคิดว่ามันน้ำแดงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ มันไม่ใช่นะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่เห็นไหม ตอนนี้แดงแบบแดงสดแล้วนะ ประมาณนี้ อย่างที่ลุงบอกนะคะ ได้กินสมุนไพรไม่มีรสชาติ แต่ว่ามันรู้สึกว่าเวลาจิบชาอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกผ่อนคลายสบายตัวสบายใจอะไรอย่างงี้เนาะ สมุนไพรจริงๆนะ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็หลายคนก็ถามเหมือนกันว่าหนาวไหมหนาวไหมหนาวไหมนะอะไรอย่างงี้เนาะก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ค่อยหนาวนะคะ16องศานะเช้านี้นะคะ ไม่ค่อยหนาวแต่ลุงว่าเป็นคนขี้หนาวก็เลยใส่เสื้อกันหนาวเอาไว้นะคะใช่ค่ะทุกคนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ